ให้ก็งัวพ่อใหญ่เว่แหละเนาะมันบ่ งัวราคา50,000บาท
ของผู้ใดนะครับนี่
งัวของผู้ใดบ่รู้ กำลังยืนส้มอยู่
มาทางบ้านเดียวกันหมดแล้วก็
เป็นเนื้อหรือเป็นนั่นคุ้มฝูงนะครับนะ
หลายไปเลยเพิ่นว่า
น่าสิเป็นคุ้มฝูงเพิ่น มันคือบ่เข้าหมู่กันเนาะ คือบ่เป็นหมู่
เอา มีพ่อคุ้มฝูง รอๆ ครับ ของตลาดมื้อนี้ สูงเท่าใดเจ้าวะ
สิ 155 60 อยู่บ่
ประมาณ 160 เนาะครับเนาะ เอาให้เบิ่งเทียบความสูงกับคนงามเบิ่งครับพี่น้อง งัวงาม <laughs> เจ้าของมันบ่อยู่ เอาให้พี่ให้น้องเบิ่ง ประมาณ 50 50,000 เพิ่นฮ้องไว้
เพิ่นบ่ เพิ่นซื้อ 50,000
ซื้อ 50,000 เนาะ ซื้ออยู่ตลาดนี่บ่ เพิ่นซื้อขายอยู่ตลาดนี่บ่ โอ้ เพิ่นว่าเพิ่นซื้อมา 50,000 ถ้าได้ 52 เพิ่นสิปล่อย ครับผม
รอด 50,000 เพิ่นว่าสิขายอยู่ได้
<laughs> เอา แต่ว่าเจ้าของเพิ่นบ่อยู่เนาะ
ครับ อยากต่อได้จังเลยอยู่ครับ
อยาก 55
แม่นครับ
พ่อคุ้มฝูงบ่
ครับผม
หำดำ ฮู้จักพ่อเพิ่นบ่
บ่ครับ งัวบ้านนะครับ
อายุเพิ่นได้หลายปานใดเด้อครับนี่
3 ปีกว่าครับ
3 ปีกว่า เปิด 55 เนาะ สูงเท่าใดห้อย ได้วัดเบิ่งบ่
บ่ได้วัดครับ อยู่ในเกณฑ์ 106 ครับ
ประมาณ 160 เนาะครับเนาะ ฮู้เชื่องอยู่บ่ครับ
ฮู้ ฮู้ครับ
ฮู้บ่
ครับ
ประกันฮู้เนาะ
ครับ
บ่หื่นหัดใส่ตัว <laughs> เล่นกับของใหญ่เนาะ
ฮู้อยู่ครับ
เอา เปิดเท่าไหร่ก่อ
55
55,000 เนาะ
ครับ
ต่อรองได้
ครับผม
เอา ผู้ใดมักพ่อคุ้มฝูง ฮู้ๆ เชื่องๆ เพิ่นว่า อยู่คอมีด่างๆ จักหน่อยเด้อพี่น้อง ลูกซีไลก็บ่จักครับนี่ 55 หาง
จุดินเลยแหละครับ
หางตกดินครับพี่น้อง หางสุดยอดครับ เอาหางใหญ่ 55 ต่อรองได้ เอาฝากนะครับ เบอร์โทร
เบอร์โทร 08433
08433
44328
44328 เอาห้อยหยังครับเมื่อ
ห้อยไพบูลย์ครับ
ห้อยไพบูลย์ทาง
บึงกาฬครับ
บึงกาฬเนาะครับเนาะ
ครับผม
เอา ขอบคุณครับผม มักกะมาเว้ามาคุยเบิ่ง มีรถส่งบ่ห้อยครับผม
มีครับ
มีรถพร้อมส่งเนาะ ถ้ามากนำกะโทรมาเว้ามาคุยมาต่อรองเบิ่งครับ เพิ่นเปิด 55 ก็ยังต่อรองได้อยู่ เอา ฝากไว้ครับ พ่อคุ้มฝูงรอๆ
ครับผม
ครับผม เอา สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่รับชมช่อง YouTube สบายใจฟาร์มครับผม มื้อนี้พาพี่พาน้องมาทางตลาดห้วยหินลาดครับพี่น้อง เพิ่นเปิดทุกวันศุกร์ครับ มาพบมาพ้อกันได้ทุกวันศุกร์เด้อพี่น้อง สำหรับมื้อนี้ก็เป็นวันศุกร์ที่ 22 ครับพี่น้อง 22 กรกฎาคม 2565 ครับผม เอา เบิ่งแล้วก็อย่าลืมนะพี่น้องเด้อกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ครับผมเพราะได้เป็นกำลังใจครับพาพี่พาน้องมาหาเลาะ เอาสำหรับงัวควายมื้อนี้ก็หลายครับ มาตรฐานตลาดนี่ เอาราคาสิเป็นจังใด พาพี่พาน้องไปลุยครับผม แม่ลูกนี่ของไผเนาะครับนอนนี่
ของพ่อ
พอสยันบ่ ของเจ้าบ่พ่อ
แม่นแม่น
แม่ลูก ลูกตัวเมีย แม่เป็นจังไดพ่อท้องว่างได้ทำมาแล้ว
จังว่า ก็ว่าว่างหั่นล่ะคนว่ามันว่ามีลูกว่า
คุย กะคุยกันราคาท้องว่างเนาะพ่อเนาะ
แม่นแม่น
เพราะว่าเขาก็บ่ทันตรวจทันเช็ค
แม่น
แม่ลูกลูกตัวเมียแม่ก็สูงอยู่ประมาณ140ครับพี่น้องแดงดีทั้งแม่ทั้งลูกเปิดเท่าไหร่พ่อ
65,000
65,000เนาะ
แม่น
ต่อรองได้
แม่น
คิดว่าสิเป็นลูกที่ใดพ่อตัวข้างนอกนี่ลูกสาวคนนี้ลูกสองเนาะ
สอง ที่สอง
ถ้ามีอีกสิเป็นลูกที่สาม
แม่น
ถ้ามันสิมานไปพี่น้องก็ถือว่าหมานไปเด้อครับเด้อพี่น้อง
แม่น
แต่ว่าถ้ามันขึ้นก็สมเอาคุยกันง่ายๆครับเพิ่นเปิดให้ราคาทองบ้าง65,000ต่อรองได้เนาะ
แม่น
ฝากเบอร์โทรนะพ่อ
093
093
448
448
6980
6980พ่อสายันนะครับเนาะทางวานอนนิวาส
แม่น
เครื่องดำบ่เนาะพี่น้องเบิ่งแม่เพิ่นโอ้เครื่องดำครับพี่น้อง โบดโบดครับ
ตัวนี้แหละตัวนี้แหละเขาว่า
ผู้ใดมัก
คืองัวมีลูก
โอ้มีอันขีตะเล่มันออกเนาะพ่อเนาะ
นี่นี่ นี่แม่น
เขาเอิ้นสี
น้ำตาล
กาแฟสีแดงๆน้ำตาลประมาณนี้แหละพี่น้อง ถ้าขีตะเล่แบบนี้ออก แต่เก่าก็ว่ามันท้องเนาะพ่อเนาะ
แม่น
ถ้ามันขึ้นมันจะเป็นสีใสๆพี่น้องสีใสคือ
แม่น
ไข่ ไข่ขาวไข่ใสพี่น้องแต่ว่าตัวนี้เป็นขีตะเล่สีแดงๆสีน้ำตาล แต่เก่าก็คือท้องแต่ว่าตอนนี้ก็บ่ทันตรวจทันเช็ค
แม่น
ถ้าพี่น้องเอาไปก็ อาจสิหมานครับพี่น้อง65เนาะพ่อเนาะ
แม่น
ต่อรองได้ ได้ไหมตัวพ่อมื้อนี้
สามตัวนั่น
โคมหนึ่งกับตัวหนึ่งเนาะ ตัวนี้เป็นจังไดพ่อ ท้องประกันมัน จักเดือนเนาะพ่อเนาะตัวนี้
5 เดือน
ท้อง5 เดือน เขาใส่พ่ออย่างมาพ่อ
โอ้โต
สมโตเนาะ5 เดือนประกันท้อง1,000,000%มันลูกแรกบ่เนาะพ่อนี่
แรก
แม่สาวลูกแรก เบิ่งเขาเด้อพี่น้องเขาสั้นๆ ใหญ่หนาครับ สีหยังเนาะครับเขาเอิ้นแบบนี้
สีจำปา
สีจำปาเนาะบ้านเขาเอิ้น อ่ะลึงชัดเจนครับพี่น้อง ใหญ่หนาเลิก แข้งขาดีประกันให้ ประกันท้องพร้อม5 เดือน เปิดเท่าไหร่พ่อตัวนี้
เปิด 54,000
54,000ต่อรองได้เนาะ
ครับ
ฝากอีกจักบาทนะครับเบอร์โทร
093
093
448
448
6980
6980พ่อสายันนะครับเนาะ
แม่น
แม่ท้องนี่54,000เด้อพี่น้องแม่ท้องแรกประกันท้องประกัน ตำหนิค่าทกค่าถอน ใหญ่ๆหนาๆครับท้ายบางใหญ่แล้วก็แม่ลูก ลูกตัวเมียครับ65ต่อรองได้ทั้งคู่ มาก็มาคุยกับพ่อสายันเบิ่งเอาขอบคุณครับพ่อ ครับผมฝากไว้เด้อพี่น้อง ได้หยังมาห้อย
นี่แหละครับคู่นี่
งัวงามคู่บ่ งัวงามคู่โอ้ตัวนั่นพญางัวตัวนี้
แม่นครับ
หางดอกมาเนาะหน้าด่างแล้ว
คือกัน
ครบเครื่องเนาะหน้าด่างหางดอก สูงกับประมาณ เท่าไหร่เนาะห้อยเนาะ
120อยู่ดอกครับ
ประมาณ120บวกอยู่เนาะครับเนาะ ตัวหนึ่งสีแดงๆมุมๆ ตัวหนึ่งออกสี เม็ดกระเปือกสีจำปา งัวไทยครับพี่น้อง สาวน้อยเนาะครับเนาะทั้งคู่
ตัวนี้แยกลูกครับมีลูก
โอ้มีลูกมาแล้ว
ครับ
เป็นแม่แยกลูก
สาวน้อยอยู่
ตัวนี้แม่สาวครับ เปิดเท่าไหร่นะครับเนาะ
คู่นี่38,000ครับ
แพ็คคู่
ครับ
38,000
ครับ
แยกป่ะครับนี่
แยกตัวละ19,000ครับผม
19,000
ครับ
ยังต่อรองได้ป่ะครับ
ต่อรองได้ครับ
เอาให้เบิ่งหน้าตาคักๆอีกจักบาทกันนะ ตัวละ19,000เด้อพี่น้องเด้อ ถ้าแยก แพ็คคู่
ครับ
30
37ครับ
30ถ้าแพ็คคู่37ได้ถือลง
ครับผม
ถ้าแยกตัวละ
19,000
19,000นะครับเนาะ
ครับผม
จากยกหรือจากแยกกาคุยกันเบิ่งฝากนะครับเบอร์โทร
061
061
086
086
0290
0290ห้อยดีเลก
ครับผม
ทางกุลคำเนาะครับเนาะ
ครับ
ผู้ใดมักงัวไทยครับมาบอกมาคุยมาต่อรองกับเบิ่นเบิ่งราคาประหยัดเด้อพี่น้อง แม่นแยกแล้วก็ยัง บ่ฮอด20,000นะครับเนาะ
ครับ
ก็ยังต่อรองได้อีกอยู่
ครับ
เอาขอบคุณครับผมฝากไว้ครับของห้อยดีเลกได้ งัวราคาเกษตรกรมาฝากพี่ฝากน้องครับผู้งบบ่หลายมาจัดไปครับผม เอามาทางแม่ลูกอีกชุดหนึ่งครับนี่บ่แม่ขาวนี่บ่
แม่ขาวลูกกระแดงเนี่ยลูก
แม่ลูกลูกตัวเมียบ่ แม่ลูกลูกตัวเมียกำลังดูดนม แม่ขาวทรงลูกแดงครับพี่น้องเอาให้เบิ่งลูกเพิ่นคักๆกันนะ โอ้ทรงลูกงาม ทรงลูกงามครับทรงลูกงามแม่นี่ แม่ตอนนี้ท้องว่างเรื่องใด แม่ท้องว่างเนาะ ตัวนี้เป็นลูกที่ใดเพิ่นนี่
ลูกสองครับ
ลูกสองเนาะ
เพราะว่าลูกแรกขายแล้วครับ
โอ้ลูกแรกขายไปพุ่นละ
มันเขาดอยซื้อเขาดอย
แม่ลูก สองบ่นี่ เปิดเท่าไหร่
เปิดได้33,500ครับ
เอางบประหยัดเนาะ33,500แม่ลูกลูกตัวเมียเครื่องดำๆ33,000ต่อรองได้อะเบอร์โทรละ
064ครับ
064
939
939
4713ครับ
4713หอยขวัญเนาะ
ครับผม
ทางบ้านธาตุตานเดียว
ครับผม
วานอนนิวาสมีรถส่ง
นี่รถรับส่งเรียบร้อย
ไก่ๆก็คุยกับน้องคนเบิ่งได้มาคุ้มเดียวเนาะมื้อนี้เนาะ ครับผมเอาขอบคุณครับ ครับผม ฝากไว้ครับแม่ลูก ลูกกำลังดูดนมพี่น้อง ฝากไว้ครับ งามครับลูกสาวหน่อยๆอนาคตแม่พันธุ์แม่บอกครับ33ต่อรองได้เอามากับมาบอกคุยกันเบิ้งครับผม เอามาทาง แม่ลูกนะครับเนาะนี่
ครับแม่ลูกครับ
แม่นี่
แม่เที่ยวซี่
แม่แขวซี
ครับผม
สูงกับประมาณ140นะครับเนาะ
ครับ
ลูกหนาแดงแดงเข้ม ไทบ้านเขาสิมักตั้งชื่อว่า น้องกาแฟครับแบบนี้ <laughs> แดงเข้มเข้มมิลี เปิดเท่าไหร่นะครับเนาะ
57ครับ
57,000แม่ลูกลูกตัวเมีย
แม่เที่ยวซี่ ลูกแรก
ลูกแรกนะครับเนาะ ถ้ามีอีกจะเป็นลูกที่สองตอนนี้เพิ่นท้องว่างเรื่องใดครับแม่เพิ่นท้องว่างเนาะ ให้พี่ให้น้องเบิ่งคักๆกันนะครับแม่ลูกลูกตัวเมีย เปิดเท่าไหร่ก็ล่ะครับ
57,000
57,000ต่อรองได้เอาฝากเบอร์โทรนะครับผม
082
082
046
046
3361
3361หอยอดนะครับเนาะ
ครับผม
ทางเจริญศิลป์
ครับ
มีรถพร้อมส่ง
ครับผม
ใกล้ๆก็คุยกันเบิ่งเนาะครับเนาะใกล้ๆซ้ำใดก็ได้เอาขอบคุณครับผม เอาฝากไว้ครับ พี่น้องแม่ลูกลูกตัวเมียครับพี่ให้น้องเบิ่งคักๆลูกกำลังดูดนมครับ เอากำลังเป็นตะแพงลูกสาวนี่ แดงเข้มๆมิลีครับพี่น้อง แม่ลูกลูกตัวเมียครับฝากไว้เด้อพี่น้องมากกับมาบอกมาคุยกับห้อยยอดเบิ้ง ครับผม
โทรหาอยู่ดอก
มาทาง งัวห้อยขาวเนาะนี่เนาะ
ครับผม
เป็นยังไงครับท้องว่างหรือทับมาแล้ว
ครับครับเนี่ย
ทับแล้ว
ครับม่าน ประกันม่าน3 เดือนครับ
ประกันมาน3 เดือน ใส่พ่อหยังเขาใส่พ่อหยังมา สมโตหรือสมหลอด
สมตัว
สมโตเนาะ3 เดือน
ครับ
หนอบักใหญ่สูงกับประมาณ140บวก ท้อง3 เดือนเป็นลูกที่ เท่าไหร่เนาะในท้อง ประมาณลูกสองนะครับเนาะ60,000ต่อรองเลยเนาะ ครับผมเอาฝากเบอร์โทรนะครับผม
มีอีก
โอ้มีอีกเนาะ
นี่ครับ
แม่สาวบ่นี่เรื่องใด แม่สาวเนาะ ยังบ่ทันสมบ่ตัวนี้
บัวเม็ดเม็ดสมแล้วบ่
ยังครับ
ยังบ่สมเนาะแม่ท้องว่างเครื่องดำ สูงกว่า140คือกัน แดงๆนะนะเปิดเท่าไหร่ครับตัวนี้
เม็ดเปิดเท่าไหร่เนี่ย
45ครับ
45เนาะแม่สาว45แม่ท้องนี่60เอาฝากเบอร์โทรไปนะครับ แม่ลูกบ่นี่ แม่ลูกลูกตัวผู้เนาะ ลูกตัวผู้แม่ดังๆเด้อพี่น้องแต่ว่าทรงลูกแดงหนาดี ลูกตัวผู้ แม่ก็สูงอยู่ประมาณ137 38นี่ล่ะพี่น้องตัวนี้แม่ก็สิท้องว่างอยู่เนาะตัวนี้เนาะเรื่องใด
แม่ว่าง
แม่ลูกครับท้องว่างครับ
แม่ท้องว่างเนาะแม่ลูกเปิดเท่าไหร่ครับนี่
48ครับ
48,000เอา
ครับผม
ผู้ใดมักแม่ลูกราคา48ครับนี่แม่ดังๆลูกแดงเอาฝากนะครับเบอร์โทร
096
096
709
709
0379
0379ห้อยขาวนะครับเนาะ
ห้อยขาว
ทางเจริญศิลป์
ครับต้องการ มีรถรับส่งพร้อม
ใกล้ๆก็คุยกันเบิ่งนะครับเนาะสมัครนำครับผมเอาขอบคุณครับ
ครับ
ครับฝากไว้เด้อพี่น้องได้มาหลายตัวครับผม
เปิดแล้วมาสั่นมา
ครับ
แล้ว
ไปได้ยินเขาหูว่าวันพุธ
ยังสงสัยว่าอันถกบ่ครับ
แม่นแม่นสงสัยว่าขาทก ว่าเฮาสิซื้อไปเลี้ยงมัน50,000กว่าพุ่นเนาะ ขาทกขาถอน ขาทกนอนกลนเลี้ยงบ่ได้เด้งัว
บ่เขาเคยซื้อไปบ่เคยพ่อบ่
เคยแล้วถึกแล้วซื้อไปได้3 มื้อก็เป็น
โอ
ตั้วหนึงซื้อไปได้อาทิตย์หนึงเป็น ตัวหนึงซื้อไปได้3 มื้อเป็น
หมัน
ตัว
จังว่าขาถก
เออ
ซื้อไปตัวเท่าใดล่ะ
ตัว อันแม่ลูกก็30,000กว่าจังซี่ก็เป็น
อืม
ตัวน้อยก็เป็นเด้
ครับ
ตัวใหญ่ก็เป็น
ครับ
เออ
ตอนอยู่กับเขามันบ่เป็นบ่มันบ่เห็น
บ่แล้วเพิ่นฉีดยามาเนาะ
โอ้ติดยาแก้ปวดแก้หยังมานะ
เออ บ่รู้แล้วว่าเฮาอันนั้นแต่อยู่ในนี้มันก็บ่ตกเป็นหยังแต่ว่าไปฮอดเฮามันทกเนาะ
ครับ ครับได้2-3มื้อไปถกอยู่นำเฮา
3มื้อก็ทก5 มื้อเอ้ยอาทิตย์หนึ่งก็ทกนั่นเนาะ
ขายยากแล้วว่าติบัดนี้คันสิขาย
โอ้ยก็ขายยากหั้นแหล้วจนว่าได้ลูก
ครับ
ได้ลูกก็ขายถูกๆคือเก่า
เขาก็ บาดขายเขาก็มาตีเอาว่าติ
แม่น
ครับ เอา
ย่านที่สุดน่ะย่านที่สุดคือพอขาทก
ครับ ครับเอาเบิ่งคักๆเนาะครับเนาะมาซื้องัวก็ได้
มาเบิ่งแล้วลูก
เอามาเบิ่งมาซื้องัวก็
ครับผม
เบิ่งคักๆเด้อพี่น้องขาทกขาถอน
โอ้ผมอยู่ไอ้ว่านอนนี่ตอนนี้
ผู้ประสบการณ์เพิ่นพ่อมาแล้ว
อยู่ตลาด
เสียหายครับ
งัวว่านอนครับ ลูกพี่ลูกพี่เดี๋ยวเอานี่ก่อนนี่
ครับผม <laughs> เดี๋ยว
เอาคนก่อน
เอางัวงามก่อน
เอาตัวนี้ก่อนเอาตัวนี้
ครับผม ครับ
กับแม่นาง
ฝนก็สิตกก็ฝน
สำหรับงูอ้วนลงก็จ้อยมิด
ฝนก็กำลังสิมาพี่น้อง
งูอ้วนลงก็จ้อย
เสียงเพลงสิบ่เข้าบ่เนาะ
จ้อยนี่เด้องูจ้อยเด้อ
สิบ่เป็นเวียนอีกบ่เนาะเสียงเพลงนี่เนาะ
ไปตาตัวนั้นนะ
งัวงามเนาะครับเนาะ
แม่สาวครับ
แม่สาว ท้องแล้วบ่ครับนี่
ได้เดือนครับ
ท้องประมาณ1 เดือนใส่พ่อหยังครับมา
เป็นสมโตครับ
สมตัวได้1 เดือนสูงเท่าไหร่ห้อย สูงประมาณ150หางจับดีหางพ่วงดี เครื่องดำบ่ครับ
เครื่องดำครับผม
เครื่องดำ งัวงามเด้อพี่น้อง แม่สาวท้องแรก เปิดเท่าไหร่เนาะครับเนาะ
70,000 บาทครับผม
70,000เนาะ ต่อรองได้
ต่อรองได้
ครับผมเอาฝากเบอร์โทรนะครับ
087
087
004
004
1014
1014
หอยออดคำตะกร้าครับ
หอยออดเนาะทางคำตะกร้ามีรถพร้อมส่ง
มาพี่ไอ้มาเนี่ย
มีรถพร้อม
ครับผมเอาฝากไว้ครับ
ครับ
ครับผม
มาหาคุณสร้างมาหาคุณสร้างมาเนี่ยมาหาคุณสร้าง
เอาไปแบบเร็วๆจังหน่อยฟ้าฝนกำลังสิมาครับพี่น้องจวดๆครับนี่
พี่ไอ้นี่
เป็นจังไงครับแม่แยกลูกเรื่องใดหรือเป็นเนื้อหรือเป็นเลี้ยง
แยกลูกไปละครับ
แม่แยกลูกเนาะ
ครับแม่ละ2,500ตัวละ22,545คู่นี่ไอ้500 ครับ
22,500 ต่อได้ป่ะครับราคานี่
ลดได้เล็กน้อย
เอาแม่แยกลูกเนาะ
ครับครับ
22,500อยากยกหรืออยากแยกก็คุยกันเบิ้ง ความสูงก็ประมาณ137 38แหละพี่น้อง
ครับ
แม่แยกลูกถ้ามีลูกอีกสิเป็นลูกที่ใดคิดว่า
ตัวนี้เพราะว่าบ่เกินตัวละลูกสามสักตัวดอกคือว่า
ประมาณลูกที่3เนาะถ้ามีลูกอีกอาจจะมีเป็นลูกที่4ประมาณนี้แหละพี่น้อง
ครับ
เปิด22,500ต่อรองได้เนาะ
ครับ
อ่ะ
แต่ละตัวตัวละ22,500
ครับถ้าแพ็คคู่ก็ลดได้หลายเนาะครับเนาะ
095 ครับแพ็คคู่กันเปิดไว้นี่แหละ
ครับผมเอาฝากเบอร์โทรนะครับ
095
095
656
656
4417
4417
ครับครับ
หอยช้างนะครับเนาะ
หอยช้าง
ทางคำตะกร้าครับผม
คำตะกร้า คำตะกร้าครับ
ครับผม ขอบคุณครับ แม่ลูกนะครับเนาะ แม่ลูก ลูกตัวผู้ ตัวผู้หล่อๆ ครับ ย่นๆ แข้งขาบักใหญ่ ทรงลูกงามครับ ทรงลูกหนาดี แม่สีเม็ดข้าวเปลือกพี่น้อง แต่ว่าทรงลูกแดงงามครับ ตอนนี้แม่เพิ่นเป็นจั่งใดครับ ท้องว่างหรือ
ว่าง ประมาณท้องว่างนี่แหละค่ะ บ่ได้ถามเขาเจ้า
กะคุยกันท้องว่างนะครับเนาะ ถ้ามันสิมานสิหยังกะมานไปพี่น้อง แต่ว่าเพิ่นคุยให้เป็นราคาท้องว่าง เปิดเท่าไหร่ครับ
57 ค่ะ
57,000 เอา แม่ลูก ลูกตัวผู้ ลูกคักๆ แน่ๆ ตัวนี้ ดูดนมเนาะ ครับผม ดูดนมให้พี่ให้น้องเบิ่งเด้อครับเด้อนี่ ลูกตัวผู้ ห่วย บ่แม่นมีลูกบ่ บ่อยากให้ลูกดูดนมนี่
อยากเตะออกเลยเด้อค่ะ
ครับ ถ้าแต่เก่าคืองัวผมนี่ เป็นแบบนี้มันสิตั้งท้องเด้อพี่น้อง มันมีลูก
อันนี้ก็บ่ได้ถามเขาซะแล้วค่ะ ซื้อมาก็เอามา
ครับผม ถ้ามันขึ้นก็สมเอา ถ้ามันมานก็ถือว่ามานไปเนาะครับเนาะ
ค่ะ เอามาว่ามันขึ้นก็สิสมค่ะ
ครับ แม่ลูก ลูกตัวผู้ เปิดเท่าไหร่ก็ครับ
เปิด 57,000 ค่ะ
57,000 ต่อรองได้เนาะ
จ้า
ฝากเบอร์โทรนะครับผม
098
098
141
141
5223 ค่ะ
5223 หอย
ห้อยการค่ะ
ห้อยการเนาะ ทางอากาศอำนวย มีรถพร้อมส่งเนาะ ผู้ใดมักแม่ลูก ลูกตัวผู้หล่อๆ กะฝากไว้ครับพี่น้อง 57,000 ยังต่อรองได้อยู่
มีแม่สาวอีกสองตัว
มีแม่สาวอีกเนาะ ใส่ตัวใดครับนี่
ตัวนี้
ตัวพุ่นบ่
ตัวนี้กับตัวนี้ค่ะ
แม่สาวเนาะ งบประหยัดลงมา แม่สาวบดๆ สูงก็ประมาณ 120 ครับนี่ เปิดเท่าไหร่ครับแม่นี่
25 ค่ะ
25 เนาะ ต่อรองได้ สีจำปา แล้วก็มาแม่แดง
แม่แดง
แม่แดงเครื่องดำ เปิดเท่าไหร่ครับแม่นี่
แม่นี่เปิด 27,500
27,500 เป็นอันแม่สาวนะครับเนาะ
จ้ะ แม่สาว
แม่สาวหน้าหนาแดงๆ ครับ งบประหยัด 27,500 แล้วก็ซาวเท่าไหร่ก่อนนี่ 25 เนาะ ต่อรองได้ทั้งคู่ เอาฝากอีกนะครับ เบอร์โทร
098
098
141
141
5223
5223 หอย
ห้อยการ
หอยการทางอากาศอำนวย เอาขอบคุณครับผม เอาฟ้าฝนมาแล้วก็ไปแบบเร็วๆ นะพี่น้อง ได้กันแล้วบ่ครับนี่ เป็นแม่ลูกบ่ครับหรือเนื้อ
ขายลูกมัน
แยกลูก
เดี๋ยวแม่อยู่หมด
เท่าไรแล้วครับนี่ เฮาซื้อขายกันซ้ำนี่
23 ครับ
23 เนาะ ตัวผู้สายขุนครับพี่น้อง สายขุนสายเนื้อ มันได้กันแล้ว อ้าว ฟ้าฝนก็เร่งขนาดพี่น้องเอ้ย อ๋อ ฟ้าฝนก็มาแล้วพี่น้อง ก็ฝากไว้เด้อครับเด้อ ทางตลาดห้วยหินลาดครับ เปิดทุกมื้อวันศุกร์ พี่น้องมาพบมาพ้อกันได้ทุกวันศุกร์ อ๋อ สำหรับมื้อนี้ก็ฟ้าฝนมาแล้วพี่น้อง ก็ขออนุญาตปิดคลิปเด้อครับเด้อพี่น้อง เพราะว่าคิดว่าน่าจะตกดนอยู่ครับ เบิ่งลักษณะอากาศ เอา สำหรับมื้อนี้คลิปนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องไว้เท่านี้ครับผม สวัสดีครับ